เร็วๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีตาก่อนนะให้มีโชคสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีสูงสูงหอมตาก่อน โอ้ย โอ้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 หอมตาก่อนไอ้มีโชคจะหอมก็ไม่มีโชคหอมหน่อย โอ้ยทำยังไงแล้ว โอ้โหท่านั่ง โอ้โห โอ้โห ขอบคุณแม่แกงก่อนแม่แกง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แกงยังคะ ขอบคุณแม่แกงก่อน ขอบคุณค่ะแม่แกง โอ้ย
ไก่มาไก่เกิด
กินใครกินมัน กินค่ะ โอ้ ย อีหัวยาน
เกิดช่วงชัชวาลเลยบัดนี้
หนูเอ้ยหนูไปไหนแล้ว
เกิดช่วงชัชวาลอยู่ไป
แต่ ไม่มีตังค์สองอันนะตา
สองอัน เกิดอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย แกละแต่เลย ง่วงไปทำแบบ เสียงบ่ เสียงง่ายไปต่อ